ณลานจอดรถบิ๊กซีหนองบัว งานเริ่มวันที่ 14-15 สิงหาคมนี้ ที่สุดแห่งอาหารทะเล ที่สุดแห่งความสด เหมือนยกทะเลมาหาท่านถึงที่ พบกับคาราวานอาหารทะเล ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร อ่าวไทยยกทัพบุกหนองบัว ณลานจอดรถบิ๊กซีหนองบัว กว่า 2 วัน งานเริ่มวันที่ 14-15 สิงหาคมนี้ ภายในงานพบกับอาหารทะเลมากมายหลากหลายชนิด หมึกหลากหลายสายพันธุ์ หอยสดสดๆส่งตรงจากแหล่ง ยำยังไม่หมด จัดหนักจัดเต็ม ด้วยกุ้งก้ามกรามบางเลนกำแพงแสนนครปฐมตัวใหญ่ size big มาในราคาปากบ่อ และกุ้งขาวตัวเป็นๆสดๆ จากฟาร์มกุ้งสายฟ้า พร้อมบริการเผาย่างฟรีทุกรายการ ภายในงานยังมีร้านค้ามากมาย อาทิเช่น เจแอนยำนรก ปลากระพงทอดน้ำปลา หอยทอดไส้ทะลัก และยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจากคาราวาน แซ่บแน่แค่ลอง ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร ณลานจอดรถบิ๊กซีหนองบัว งานเริ่มวันที่ 14-15 สิงหาคมนี้